เด็กๆมาเที่ยวค่ะทุกคน เดี๋ยวขากลับจะถ่ายทางเข้ามานะคือสวยมากเลย พายิ้มหวานมาเที่ยวจ้า สงกรานต์ปีแรกของยิ้มหวาน ที่ริมปิงนะคะจังหวัดกำแพงเพชรจ้า ไม่ได้มาเที่ยวนานมากแล้ว ทางเข้าคือสวยมากนะ ตอนนี้เขาทำแบบอย่างสวยเลย
ก็คนเยอะเหมือนกัน
อืมเราหยกกับยินก็ไม่เคยมาเที่ยวเลย
ปีนี้เปิดให้เล่นปีแรก
แบบนี้ได้ไหม ดูกล้องดูกล้องซ้าย อร่อยป่ะ เอออ่านรสดิเป็นไงวิธีการกินสายไหมคือถูกต้อง
ดูฟันฟันสีฟ้าเลยฟันสีฟ้า หนาครับ
ฮะสรุปมึงซื้อมาเล่นหรือมากินนะ อะไร สายไหม
โอ้โหเลย
โอ้กลับแล้วจ้าเห็นไหม ความอลังการนะคะทุกคนนะ วันนี้พี่พาเด็กๆมาเล่นน้ำที่ริมปิงนะคะ ปีนี้เขาจัดแบบสะพานสวยมาก นี่นะถ้ามาช่วงเย็นก็จะเห็นแสงสีแบบนี้จ้า นานแล้วนะคะ ที่แบบไม่ได้พาเด็กๆมาเล่นแบบนี้นะทุกคน บรรยากาศนะคะ เกาะกลางน้ำนะคะ ริมปิงจังหวัดกำแพงเพชรจ้า ปีนี้เป็นปีแรกที่เปิด ให้คนเข้ามาเล่นนะคะ เมื่อก่อนนี้ เขาก็จะให้เอารถยนต์เข้ามาได้นะทุกคน แต่ตอนนี้คือไม่ได้แล้วค่ะ สนุกเปล่า เออ พาหลานมาด้วยนะคะ เด็กเป็นขโยงเลยค่ะ
น้องยิ้มอ่ะ
น้องยิ้มอยู่กับลุงภาพ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนอีกจะ ให้ดูนะคะ